สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้เราจะชวนท่านผู้ชมไปชมบรรยากาศดีๆ ฟินๆนะคะ ที่หมู่บ้านเล็กๆในหุบเขาที่เต็มไปด้วยทรัพยากรธรรมชาติและอากาศบริสุทธิ์อันดับเจ็ดของประเทศไทยนั่นก็คือบ้านนาคูหานะคะ วันนี้เราจะตามหาร้านกาแฟ ที่กำลังเป็นที่นิยมนะคะโอ้มีคนเช็คอินเยอะเลยนั่นก็คือร้านยูนา cafe แต่จะอยู่ที่ไหนไม่รู้นะคะ วันนี้เราออกบ้านตั้งแต่แปดโมงโอ้โหถือว่าสายมากเลยนะคะอ่าแต่ก็อากาศยังดีอยู่นะ เพราะว่าเออเมื่อคืนมีฝนตกและเมื่อเช้าก็น่าจะตกอีกนิดหน่อยนะคะ วันนี้ก็ชุ่มฉ่ำชุ่มฉ่ำอ่ะแต่ บรรยากาศจะเป็นยังไงนั้นตามเราไปดูกันเลยนะคะ
มาถึงตรงนี้แล้วนะคะ นี่โครงการ ที่เขากำลังทำโครงการ สร้างอ่างเก็บน้ำ อ่างเก็บน้ำแม่แคมนะคะ ซึ่งมาจากพระราชดำริ ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว อ้าวตอนนี้ อ่างเก็บน้ำอ่างใหม่กำลังจะเกิดขึ้น แต่ยังไม่สำเร็จนะคะสร้างมาหลายปีแล้วค่ะ อ่า ตอนนี้ก็ เห็นเป็นรูปเป็นร่าง ถนนเส้นนี้เราก็จะปั่นประจำนะคะ แต่ถ้าอ่างเก็บน้ำเสร็จไม่รู้ก็ ถนนสายนี้เขาจะให้ใช้อยู่หรือเปล่า หรืออาจจะปิดตายไปเลย ก็คงต้องรอดูต่อไปโอ้โหบรรยากาศค่ะ สุดยอดนี่ บรรยากาศสุดยอดมาก โอ้โห นี่ดูบรรยากาศนะคะ นี่โอ้โห วิวหลักล้านเลยค่ะวันนี้ สุดยอดอ่ะ เอาแล้วแล้วกาแฟข้างบนจะขนาดไหน สุดยอดเลยค่ะ นี่ โอ้ สุดๆ ตอนนี้เราปั่นมาได้สิบหกกิโลแล้วนะคะ โอ้อากาศก็ยัง ชุ่มฉ่ำ ชื้นๆหน่อยเพราะคาดว่า เมื่อเช้าฝนจะตก นี่ ดูจากถนนก็ยังเปียกตลอดเส้นทางนะคะ อาจจะต้องระมัดระวังนิดนึง แต่บรรยากาศไม่มีผิดหวังแน่นอน ยอด ตอนนี้ฟ้าเริ่มเปิดแล้วนะคะ มีแสงแดดอ่อนๆ สวยไปอีกแบบค่ะ เราต้อง เหนื่อยกับการมาหาร้านกาแฟขนาดนี้เลยเหรอ
ไปกินกาแฟที่ไหนไม่เคยขี่รถยนต์ไป อยู่เมืองแพร่นะ
<laughs> ปั่นจักรยาน
ต้องปั่นจักรยานอย่างเดียวเลย
ปั่นจักรยานอย่างเดียวมันถึงจะได้รสชาติใช่ไหม
คือไปกิน
มันถึงจะฟินนะ
ไปกินจังหวัดอื่นนี่ขี่รถยนต์ไปถึงเลยนะ ขี่รถยนต์ไปถึงหน้าร้านเลยอ่ะ
เออ
เป็นเมืองแพร่นี่ไม่ได้
แต่แพร่นี่เป็นไง ปั่นจักรยานไปอย่างเดียวเลย
เหนื่อยไปกิน
<laughs> เดี๋ยวจะดูรสชาติกาแฟที่นี่นะคะ ว่าเป็นยังไง
แล้วถึงว่ามันมีรสชาติอร่อยนะเพราะมันเหนื่อย
<laughs> แหมฝีมือเขาดูแลแหม อ่าโอเคค่ะ ต่อค่ะ หลังจากที่ เราเจอเนิน ประถมและมัธยมมาแล้ว ต่อไป เราจะมาเจอเนินมหาลัยแล้วนะคะ โหดสุดตรงนี้ ขึ้นไปเรื่อยๆเลย ไม่มีลงเลยนะคะ นี่ เนินปราบเซียน ม่อนปราบเซียนเลยสุดยอด ต้องมีการจูงกันบ้างแหละ อ่ะไปกันต่อค่ะ มาถึงจุด จูงให้ท่านผู้ชมดูแล้วนะคะ วิธีการจูงที่ถูกต้อง จูงขึ้นเขา นี่ จูงที่ถูกต้องเป็นแบบนี้ค่ะ ชื่อ <laughs> เป็นไงบ้าง
ไม่เหนื่อย
ไม่เหนื่อย แต่พยายามจูงให้ดูใช่ไหม จูงให้เด็กดูนะคะ สุดยอด มาถึงจุดที่ทางแยกแม่ลัวและก็ไปนาคูหานะคะ ขวามือไปแม่ลัว นู่น จู้ แต่ฝั่งนี้เราจะไป พระธาตุอินแขวน แล้วก็ไปนาคูหา อีกนิดเดียวค่ะ อีกนิดเดียว แต่ตอนนี้ การสัญจรเริ่มคึกคักนะคะ อาจจะเนื่องจากว่าวันหยุดเสาร์อาทิตย์แล้วก็ มี ที่เช็คอินใหม่ๆเกิดขึ้นมา ก็พากันเที่ยวแล้วก็ประกอบกับชาวบ้านนะคะสัญจรไปมา อ้าวอีกหนึ่งม่อน อีกหนึ่งม่อนยาวๆอ่ะเดี๋ยวก็จะถึงแล้วนะคะไปกันค่ะ แล้ว ถึงแล้วค่ะ บ้านนาคูหา และก็ พระธาตุอินแขวนนะคะ นี่ ถึง ถึงสักที นี่ค่ะ อันนี้ พระธาตุอินแขวนนะคะทางขึ้น พระธาตุประจำปีเกิดปีจอ นี่ปีจอนะคะมีขึ้นไป แต่เราไม่ขึ้น เราจะไปนาคูหา มีเตานาการ์เด้นสองร้อยเมตร นี่ป้ายบอกว่าชุมชนท่องเที่ยวบ้านนาคูหา ไปยาวไป สบายแล้วเรา ค่อยโล่งหน่อยนะคะ หลังจากผ่านพ้นม่อนมรสุมมา อย่างหนักหน่วง ตอนนี้ลงแล้ว ชิลหน่อย แหล่งเรียนรู้ระบบอาหารชุมชน โอ้โหนี่ค่ะรถตู้ค่ะ
ร้านกาแฟนี่เหรอ
นี่ รถตู้นะคะ ห้าหกคัน มาเที่ยวค่ะดีค่ะ ตอนนี้เราจะตามหา ร้านกาแฟนะคะ ไหนไม่รู้ แต่คิดว่า หาไม่น่ายาก เส้นทางตรงอย่างเดียว แล้วเลาะไปค่ะ อืม น่าจะตรงนี้แล้วไหม ดูสิ ใช่ไหม เราหวังว่าน่าจะใช่ยูนาคาเฟ่ โค้งข้างหน้านี้นะคะ บรรยากาศล้อมรอบไปด้วยภูเขา นี่ใช่แล้วล่ะ ยูนาคาเฟ่ถึงแล้ว นี่ นี่นะคะยูนาคาเฟ่ถึงแล้วบรรยากาศ ของร้านนะคะ เดี๋ยวเราจะเข้าไป ในร้าน ถึงสักที เดี๋ยวจะไปชิมกาแฟกันนะ ตอนนี้เรามาถึงร้านยูนาคาเฟ่แล้วนะคะ เอาเข้าไปเลยถอดรองเท้าด้วย นี่ ขอถอดรองเท้าก่อนนะคะ อ้าว ฟืบ นี่ถอดเกิบตัวนะเจ้า ฟืบนี่ค่ะ นี่ระเบียงร้าน นี่ข้างในภายในร้านนะคะ นี่ สุดยอด นี่เจ้าของร้านคนสวยนะคะสวัสดีค่ะ โอ้โหบรรยากาศ
เปิดนานยัง
เปิดทุกเสาร์อาทิตย์ค่ะ เปิดมาได้
เปิดมาได้สองเดือนแล้ว
อันนี้ใบยาวเป็นเครื่องดื่มนะคะ ใบสั้นเป็นอาหาร
อ่า
ตอนนี้อาหารยังไม่มีนะคะ
เอาเหรอฮะ
อ้าว
ขนมปงขนมปังอะไรมีไหมฮะ
มีน่าจะมีแต่ไข่กระทะค่ะ เพราะว่าเพิ่งเปิดร้าน
อ๋อไข่กระทะ
อ๋อไข่กระทะโอเค
ไข่กระทะก็ได้เนาะ
ค่ะ เดี๋ยวรบกวนเขียนในใบเลย
อยู่ตรงไหนครับอ๋อไข่กระทะ
มาแบบหิวโหยกันเลยตั้งใจมากินเลยทีเดียว
สองเลยเนาะ มีแต่ไข่กระทะอย่างเดียวใช่ไหม
ใช่ค่ะ
มีไข่กระทะนะคะแล้วก็ มีกาแฟ นี่ นี่นี่กาแฟกะลาบ่มปีหกสามนะคะเนี่ย สุดยอด นี่เอามาโชว์ให้ดูเลยของแท้แน่นอน นี่ เพิ่งเปิดมาได้สองเดือนค่ะ คนเช็คอินเยอะมาก เราถึงต้องตาม มาชิมกันเลยทีเดียว อ่าดูบรรยากาศภายนอกนะคะ นี่ สุดยอดอะอย่างฟินอะ ถ้าเมื่อเช้าเรามาเช้ากว่านี้ถ้าจะมีหมอกวันนี้มีหมอกไหมคะ
เป็นแก้วค่ะ
นี่บรรยากาศนะคะสุดยอด วิวหลักล้าน นี่
ถ้ากาแฟดริปเลือกกาแฟข้างหน้าเคาน์เตอร์นะคะ
เมื่อเช้าฝนตกไหมคะ
เออน่าจะตกนะคะ
น่าจะตก
เพราะว่าไม่ได้อยู่บ้านนี่ค่ะ อยู่ข้างล่าง อยู่สันเขื่อน
อ๋ออยู่สวนเขื่อนแล้วขึ้นมา
สองมาสั่งเอาเลย
ใช่
ไข่กระทะค่ะแล้วก็ขอชาเขียวมีไหมคะหรือเออชาเขียวหวานน้อยค่ะ
มีค่ะ ได้ค่ะ
นี่สุดยอดเลยค่ะฟินมากอ่ะ
เดี๋ยว
อ๋อนี่แสดงยังไม่มีอาหารใช่ไหมคะ
มีค่ะ แต่ว่าแม่ยังไม่ขึ้นมาค่ะ
อ๋อจะมีประมาณกี่โมง
มีประมาณสิบโมง
สิบโมง
ค่ะ
อ๋อพวกพวกอะไรขนมจีน
ขนมจีน ส้มตำอะไรเงี้ยค่ะข้าวกันจีนอะไรอย่างเงี้ย
ส้มตำอืม อ๋อ เราจะอยู่ถึงถึงแม่มาไหม
ไหนกาแฟ
<laughs> เผื่อได้ชิมได้ชิมแม่
แป๊บนึงค่ะเดี๋ยวก็คุณแม่ก็มาแล้วค่ะแป๊บนึง
อ่า กินไข่กระทะลองท้องไปก่อน
ไหนไม่ได้กาแฟ
ตรงนี้ค่ะ
อันนี้คืออะไรเมล็ดกาแฟนะคะ นี่
ฮะ
ที่นาคูหาวันนั้นย่างงานชิมชากาแฟนาคูหาเขาให้เขาหู้
อ๋อ จ้ะ
ชาเนาะ
ค่ะ
ประกวดมาแข่งครับที่เนี่ย
อืม
ผู้ว่าเมื่อกี้เขาตอนนี้ก็เลย มาแวะเอาเลยเนี่ย
อ๋อผู้ว่าก็มานะคะ
ครับแล้วก็ถาม
ค่ะ
ครับ มันเป็นโฮมสเตย์ด้วยครับ มีห้องพัก
อืม
ตั้งลุ่มนี่มีสิบสองห้องตั้งบนนี่ครับนอนเนี่ยได้หกคน
อ๋อ
ตอนนี้ครับได้อยู่ สิบสองคนอยู่ครับ
อันอันนี้อันนี้คือที่พักกะค่ะเนี่ย
ครับที่พัก
อ๋อที่นี่นะคะเป็นห้อง
ในห้อง ครับ พอได้นะครับ
เจ้า อ่าตรงนี้มี
เป็นห้องนอน
มีโฮมสเตย์ด้วยนะคะ
ครับผมก็ได้ปูก็ได้อันนี้เห็นเนาะ
อ๋อนี่คือโซนของที่พักนะคะเป็นโฮมสเตย์อันนี้โอ้มีสองชั้น
เนี่ยครับ อันนี้เป็นเตียงสองชั้นเนี่ยครับ
มันคืนตะเฮือนนะคะเดี๋ยวขออนุญาตนะ
เป็นลายหัวครับ
อ๋อตรงนี้ถ้าสมมติใครมาพักก็ติดต่อก็จะจัดห้องนะคะ
ครับ ครับ แต่เป็นจ้างห้อง
อ๋อ
เป็นลายหัวหัวละสี่ร้อยพร้อมอาหารเจ้า
พร้อมอาหารเจ้าสี่ร้อย
อาหารเจ้าก็กาแฟครับ
ค่ะ
อาหารเจ้าสองอย่างแล้วก็กาแฟ
อ๋อ
แล้วก็ตั้งลุมกำลังจะต่อทำเป็นที่ร้านเป็นเป็นช่างกางเต้นนะครับ
จ้าอ๋อแบบโซนกลางเต็นท์ตั้งนอกอาจจะมีโซนกลางเต็นท์ข้างล่างด้วยนะคะ
เป็นระดับช่าง ครับ กางเต้นข้างนอก ก็จะเป็นส่วนตัวของเขานะถ้าหมู่กางเต้น
ค่ะ อ๋อ
ไปจัดแบบสไตล์วินเทจอ่ะ
โอ้สุดยอดเลยค่ะอันนี้มีกี่ห้องก็ค่ะที่พัก
อ่า ตอนนี้มีสามอยู่ครับ
สามตรงนี้และมีกาแฟกาแฟอะไรตรงนี้เรียบร้อยนะคะห้องน้ำ
ครับ
นี่สะอาด นี่น่าอยู่มาก
ยังโอ้ทดลอง ครับ
ค่ะอันนี้นะคะ โอ้ใครอยากมาพักก็มาได้เลยยูนา cafe นะคะนี่ข้างล่างก็จะ มีแนวโน้มว่าจะทำเป็นจุดกลางเต็นท์
อยู่นาคาเฟ่
อยู่นาเหรอเจ้า
อยู่นาย่อมาจากอยู่นาคูหา
อ๋อ อ๋อยูนาอ่าไม่ใช่ยูนาภาษาอังกฤษเนาะ อ่าเป็นยูนาอยู่นา แปลว่าอยู่ที่นานะคะอยู่ในนาอีกก่อ นี่ค่ะ อยู่นา cafe โอ้ยเราก็บอกอยู่นามาตั้งนานที่แท้ชื่ออยู่นานะคะ นี่ฟิน สุดยอดเลยค่ะเนี่ย ร้านนี้เปิดกี่โมงอะคะ
เปิดแปดโมงครึ่งค่ะ
แปดโมงครึ่งถึง
ถึงห้าโมงเย็นค่ะ
ถึงห้าโมงเย็นนะคะไม่มีวันหยุดเลยเสาร์อาทิตย์
เออเปิดแค่เสาร์อาทิตย์จันทร์ถึงศุกร์ไม่เปิด
อ๋อ อ๋อ ไม่มีจะมาก็มาแค่เสาร์อาทิตย์นะคะ จันทร์ถึงศุกร์ไม่ปิดเพราะว่าทำงาน
ใช่ค่ะทำงานกันหมดเลยค่ะ
อ๋อทำก็คือทำข้างล่างเหรอคะไม่ได้ขึ้นมาข้างบน
ใช่ค่ะบ้านบ้านอยู่สันเขื่อนอยู่ข้างล่างค่ะ แล้วก็คุณพ่อก็ทำเทศบาลค่ะ
อ๋อ อ่า
แม่หนูก็ก็ทำงานที่โรงพยาบาลหนูก็โรงพยาบาลเก่า
อ๋ออยู่โรงพยาบาลอ๋อถึงว่าว่างวันเสาร์อาทิตย์นะคะ
ก็ ใช่ค่ะ ว่างวันเสาร์อาทิตย์กันค่ะ
อ๋อค่ะ ถ้า
ค่ะ
ถ้าจะมาก็มาแค่เสาร์อาทิตย์นะคะวันธรรมดาปิดนะ เพราะฉะนั้นบรรยากาศสวยๆต้องมา เจอกันทุกเสาร์อาทิตย์ค่ะ นี่นะคะ มันคืออะไร
แซนด์วิช
แซนด์วิชนะคะนี่ ว้าว มาแล้วค่ะ อันนี้ ไข่กระทุไม่ใช่ไข่กระทะ นะคะ สุดยอด นี่เต้นเต้นเต้น ว้าว อืมสุดยอดอ่ะ หน้าตาน่ากินมาก นี่ นี่ อืม ค่ะ
เพื่อสุขภาพอันนี้เอาให้ชิมก่อนค่ะ
อ๋อ <laughs> แต่อีกหน่อยจะมีขายใช่ไหมคะ
<laughs> ค่ะแต่ว่ายัง ใช่ค่ะก็ก็มีเซตชาขายค่ะแต่ยังไม่เปิด
อื ม
จะมีเป็นชาฝรั่งก็มีชาลอยบอสชามาเตอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็จะเป็นชาจีน
อืม อืม อืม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 แล้วตอนนี้ถ้าจะซื้อก็ยังไม่มี
ยังไม่มีค่ะอันนี้ให้ชิมก่อน
อ๋อให้ชิมก่อน
เพราะว่าอันนี้ให้ชิมตั้งแต่วันที่ผู้ว่ามาก็เลยให้ชิมก็เลยว่าเซตนี้หมดแล้วค่อยค่อยขาย
อืม ค่อยขายใช่ไหมอ๋อนี่นะคะ นี่ โอ้สุดยอดนี่คือชา เป็นไงบ้างคะรสชาติ โอเค ไหนลองชิมหน่อยจิ ขอไหนชิมหน่อยสิ จึ๊บจึ๊บจึ๊บ อ่านี่นะคะที่น้องเอามาให้ชิม อืม อืมโอเคนะคะ อืม โอเคอ่ะรสชาติก็ดีเนาะเนาะ อืมเข้าท่านะคะ
ออกวันนั้นเนี่ย
อืม
เร็วๆสำหรับป้าที่เขาออก
อ่าตอนนี้เราก็อิ่มกับหมูกระทะแล้วนะคะแต่เสียดายที่ยังไม่ได้ชิม อ่าขนมจีนส้มตำนะคะเนื่องจากเวลาตอนนี้สิบโมงครึ่งแล้วกว่าเราจะปั่นกลับบ้านนะคะเราก็เลยว่าคราวหน้าเราค่อยมาใหม่วันนี้อิ่มอร่อยมากเลยสุดยอดค่ะ อ่าอย่าลืมมาเที่ยวกันนะยูนา cafe นะคะ
The sun is up, it's a beautiful day.
อ่าเตรียมตัวเดินทางกลับ
My beginning will be as bright as the sun. Come, won't you come along? And it feels so right, it's like luck is raining on me. Going far.